สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ex Scene นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มาเยือน สินเจริญอีกแล้วนะครับสินเจริญเชิญแขกครับเป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมได้มาคราวนี้มาในนามของ A Rock on Earth ครับผมเป็นอัลบั้มเดี่ยวครับก็มาคุยกับพี่ๆครับสนุกสนานมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัลบั้มและได้ร้องเพลงกับพี่เขาด้วยนะครับพี่เขาเล่นสดให้เลยนะครับก็ สนุกสนานเฮฮากันไปและที่สำคัญให้แฟนคลับนะครับขึ้นมาคุยกันด้วยครับแฟนคลับได้ออกทีวีโอ้ยเป็นไงเล่าตอนนี้พ่อแม่ภูมิใจแล้วครับออกทีวีกันขนาดนั้น
ร็อกร็อกมันต้องปลดกระดุมมาอย่างนี้ไง
ไม่ไงเดี๋ยวลงคอสสิบกันตอนติดนี่แหละ
ไม่มันไม่ลงหรอกถ้าเกิดว่าตุ้ยยังไม่เอาปากมาใกล้ ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วนอกจากนี้นะครับผมการได้มาออกรายการสินเจริญเชิญแขกในวันนี้นะครับผมที่สำคัญตรงกับวันเกิดของผมนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็เลยได้มาเอ่อเหมือนกับฉลองวันเกิดที่บ้านสินเจริญกันไปเลยนะครับวันนี้พี่ๆเขาก็อวยอวยพรครับร่วมกันอวยพรนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำอวยพรต่างๆมากมายนะครับอวยพรให้อัลบั้มขายดีครับขอบคุณมากครับผมแล้วเสียรายการสินเจริญจะเจอกันได้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับกับช่อง True Insight นะครับ สามทุ่มสิบห้าเจอกันได้กับผมและพี่ๆสินเจริญเชิญแขกครับเจอกันได้บ๊ายบาย
ตุ้ยมาที่ศรีเรือนเชิญแขกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นในตัวตุ้ยเลยนั่นคืออันดับแรกที่ผมต้องพูดถึงนั่นคือการร้องเพลงของเขาผมเชื่อเลยว่าอัลบั้ม A Rock on Earth อันนี้มันตรงกับ character แล้วก็ตรงกับเสียงของเขานะครับอย่างที่สองที่เห็นชัดเจนว่าทุกคนก็คงเห็นนั่นคือความมั่นใจความมั่นใจของตุ้ยที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นของแฟนคลับของเขาที่ยังคงติดตามยังคงรักแล้วก็ชื่นชมให้กำลังใจเขาอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้กับ A Rock on Earth ของตุ้ยครับอัลบั้มเดี่ยวที่เขารอคอยมานานมากครับ
ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ร้านลาบนะครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรานั่งกันอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ซูกิชินะคะสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
หลังจากที่เราประชุมแล้วทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเราก็
ใช่ค่ะ
ขอบอกว่าหิวครับ
หิวมาก
มันเป็นอาการของคนที่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เอ่อสภาพแวดล้อมภายนอก มีคนมาลุ้นเรากินข้าวด้วยฮะ
ขาข้าง ขาคลั่งไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ
สักที ให้ใครมารักหน่อย ครับผมแล้วตอนนี้อาหารมาแล้ว มากันครบถ้วนเต็มโต๊ะไปหมดนั่งกันเช็คเช่นนั่งกันอยู่สิบกว่าคนฮะ
ฮะก็ไม่รอช้าเดี๋ยวจะเกินเวลานะคะ
เดี๋ยวพวกเราขอกินกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดู ช่วงเวลาความสุขของเราทั้งสองคนครับเพราะว่ามันจะสุขหวานซึ้งกันสักขนาดไหน
เรื่องปิ้งปิ้งย่างๆธรรมดาให้เป็นเรื่องสนุกได้
ถูกต้อง สนุกแน่ๆครับ
น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิด
ครับผม
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณซูกิชิมากๆนะคะที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่ยังไงก็ตามค่ะขอบคุณทุกๆคนมากที่ทำให้มื้อนี้เป็นมื้อที่สนุกมากของเรา ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ความเหงา ไป ให้ไกล ไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว X Scene ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงกิจกรรมตอนกลางคืนกับกรุงศรี Yellow Night Party แล้ว
เพื่อเข้านอนนะครับ
ใช่เป็นคืนสุดท้ายของวันนี้
ใช่แล้ว
คืนเดียว
สนุกมาก
สนุกมากวันแล้วบรรยากาศนะคะพี่ตุ้ยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่ได้มอบความสุขให้กับน้องๆที่มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับพวกเราในค่ำคืนวันนี้
มินก็สนุกมากๆเลยค่ะได้ร้องเพลงหลายๆเพลงแล้วก็ได้รับประทานอาหารร่วมกับน้องๆนะแล้วก็มีการเล่นเกมกันด้วยค่ะสนุกมาก
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง
ครับก็จากที่ได้ดูคอนเสิร์ตของพี่มิ้นพี่บอยพี่ซาร่าแล้วก็ พี่ตุ้ยไปนะครับก็รู้สึกว่าดีมากเลยครับที่ที่มีรุ่นพี่ๆเขาได้มา โชว์กันที่นี่นะครับก็ไม่เคยได้ดูมาก่อนเลยครับ AF สาม พอได้มาดูครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับ
รู้สึกดีนะครับและสนุกมากครับที่มีคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกได้ใกล้ชิดกับศิลปินมากขึ้นและประทับใจพี่ซาร่ามากครับชอบพี่ซาร่าอยู่แล้วส่วนตัว ก็อยากให้ปีหน้าก็ถ้าเกิดโชคดีก็อยากมาอีกครับ
สำหรับมินิคอนเสิร์ตที่เล่นได้ที่เขาเล่นไปก็ ถือว่าเราได้โชคดีมากที่ได้เห็นที่เขาเล่นมาเพราะว่าไม่มีเห็นได้ที่ไหนอีกแล้วครับ
สนุกครับเขามีความสามารถ
สนุกมากค่ะพี่ๆเขาร้องเพลงเพราะเป็นกันเองแล้วก็ร่าเริงสนุกสนานมากค่ะ
และสั่นสะท้านหัวใจ อย่าต้องเธอ
วันนี้บรรยากาศก็ชิลๆสบายๆนะคะ ก็
รับลมทะเล
ทำให้เราใช่เป็นกันเอง แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆน้องๆมากยิ่งขึ้น เราก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลย
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คือธนาคารกรุงศรีนะครับที่
ใช่
ให้โอกาสพวกเราได้มามอบความสุขกับน้องๆในครั้งนี้นะครับ เราก็หวังว่าในปีหน้าเราก็จะได้มามอบความสุขอย่างนี้อีกต่อไปนะครับต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกันขอบคุณค่ะ
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ
พี่เขาก็เป็นกันเองมากนะคะ ส่วนมินิคอนเสิร์ตตอนค่ำนี้ค่ะ พี่เขาก็ร้องได้สดๆเลยค่ะ อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยแต่พี่เขาก็สนุก ด้วยความแบบไม่ได้เตรียมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความสดๆจริงๆอะค่ะ
ส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่
ครับได้ความสุขมากครับและได้ความรู้นะครับที่ได้สามัคคีกันในกลุ่มนะครับ ในการเล่นกิจกรรมที่เขาจัดด้วยความสร้างสรรค์นะครับ ทุกอย่างนะครับมีประโยชน์กับตัวผมมาก และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ
ก็ขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีนะครับ แล้วก็พวกพี่ AF ทั้ง สี่ คนนะครับ ที่มาให้ความสนุกกับเราแล้วก็ความเป็นกันเองนะครับผมก็อยากจะให้ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ จัดทริปดีๆอย่างนี้อีกนะครับ ผมก็อยากจะมาอีกนะครับผมแล้วก็ขอให้จัดเรื่อยไปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอ็ก ซี นะครับผมอาทิตย์นี้ก็มาพบกับผมนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพบกับน้องสาวผมไปแล้วนะครับกับน้องพัชชานะครับกับงานเปิดตัวแถลงข่าวอัลบั้มนะครับของน้องพัชชานะครับ The Miracle Six นะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับมาเจอกับงานแถลงข่าว ซึ่งจริงๆมันเป็นงานเดียวกันแหละครับวันเดียวกันเลยครับแต่มาดูของผมอาทิตย์นี้ครับ
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก
ก็เดี๋ยวไปดูกันในงานเลยดีกว่าครับว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับวันนี้คงจะมากันครับข้างครับไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือ คนทำเพลงนะครับโปรดิวเซอร์ต่างๆครับเมื่อกี้แอบเห็นแฟนคลับนะครับไปทำเสื้อมาแล้ว A Rock on Earth อยากเห็นเดี๋ยวไปคอยดูแล้วกันอยู่แถวแถวแถวๆนู้นนะ
หากันไป ขอไปถึงก่อนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารั กันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย
แต่ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็ก็เดินทางมาไกลเหมือนกันครับก็เลยคิดว่า ตัวเองก็เข้มแข็งพอที่เดินจนมาจนถึงอายุยี่สิบสี่แล้วก็พอวันหนึ่งได้มาถึงจุดตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะอยู่แค่ก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งที่มันอยู่บนโลกนี้เพราะว่ามันไกลเหลือเกินครับกว่าจะมาถึงตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ก็ดีใจมากแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ก็ชุดนี้ต้องต้องขอบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่า Rock Society เลยเป็นสังคมคนร็อกจริงๆเราจะมีพี่พี่ปูมาช่วยแต่งเพลงนะครับแล้วก็มีพี่บิ๊กแบ็คเฮดมาช่วยเล่นดนตรี
ค่ะ ค่ะ
เรามีคุณมรกตแก้วปานกันนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของวงไฮเปอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เรายังมีอีกหลายท่านที่เป็นชาวร็อกที่ก็งานนี้จะต้องขอบอกว่าไม่มีกำแพงของเรื่องค่ายเลย
ค่ะ
มาช่วยกันเต็มที่แล้วก็ยังมีน้องๆที่เป็นนักดนตรีทั้งหมดของ Endorphin นะครับ มาเล่นอยู่บนเวทีนี้นะครับ
โอ้โห
ก็ยืนยันความเป็นร็อกว่าตุ้ยชุดนี้ร็อกแน่นอนครับ
นี่
ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ที่ฉันยังมีไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตัว
และนั่นก็คือ บรรยากาศงานแถลงข่าว เปิดตัวอัลบั้ม I Rock on Earth นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานแฟนเทเชียนะครับหรือเป็นทีมงานเอ่อ ถ่าย เอ็ม วี หรือทีมงานโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็ของต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับยังไงก็ติดตามกับอัลบั้มของผมได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ เจอแน่ครับกับ I Rock on Earth นะครับทุกแผงเทปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมตุ้ย AF สาม นะครับผมวันนี้ก็มาถึงแล้วครับสำหรับ วันที่รอคอยนะครับคือวันแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มนะครับกับ A Rock on Earth ครับผม T U I ตุ้ยครับผมเป็นอัลบั้มแรกของผมเองนะครับผมก็ อดทนแล้วก็ต่อสู้มานานนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ครับกับอัลบั้มแรกของผมนะครับก็เป็นแนวเพลงแบบร็อกนะครับผมผู้ที่ดูแลการแต่งการแต่งและเรียบเรียงเนื้อเพลงทั้งหมดนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วยๆกันนะครับหลายๆฝ่ายนะครับผมแต่ที่หลักๆก็จะเป็นพี่บานาน่าโบ๊ทนะครับผมที่คอยดูแลอยู่นะครับที่คอยดูแลมาตั้งแต่อกหักไม่ว่าแล้วนะครับพอมาครั้งนี้ชุดนี้ก็เลยพี่โบ๊ทเข้ามาเต็มตัวเลยครับผม และความรู้สึกที่ มีต่ออัลบั้มแรกในครั้งนี้นะครับ ขอบอกว่าดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆนะครับเพราะว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ครับมันยาวนานจริงๆครับมันยาวนานมากกว่าที่จะได้มายืนอยู่จุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆแรงใจแล้วก็พลังพลังงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของแฟนเทเชียนะครับหรือเป็นพี่ๆโปรดิวเซอร์หรือทุกๆฝ่ายครับที่ทำให้อัลบั้มนี้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณจริงครับ การเป็น A Rock on Earth คืออะไรครับทำไมต้อง A Rock on Earth มันก็เปรียบเหมือนกับว่าตัวผมเองนะครับเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งบนโลกนี้นะครับที่ ได้ เกิดขึ้นมานะครับในในเอ่อในโลกนี้นะครับซึ่งกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ครับมันไกลมันไกลและลำบากมาก พอวันหนึ่งได้มายืนอยู่ณจุดนี้ มันก็ยังไม่เคยลืมครับว่าที่ผ่านมามันเคยเป็นอะไรครับมันเคยเจออะไร มันก็เปรียบเสมือนก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งแต่ถ้าเกิดพูดถึงแนวเพลงก็คือ ร็อกครับป๊อปร็อกครับเป็นแนวเพลงที่ตุ้ยชื่นชอบและรอคอยมานานครับพอได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ก็เลยอยากจะ หยิบ แนวเพลงป๊อปร็อกออกมาได้มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองฟังกันดูครับ
ได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงา ไป ให้ไกล ไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารั กันจริงๆสักที
ครับผมแล้วก็อัลบั้มนี้นะครับจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดบุคลากรต่างๆที่ช่วยเหลือผมมาโดยตลอดนะครับตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนด้วยกันนะครับที่ ทำงานตรงนี้มานะครับเริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นจากการอัดเพลงก่อนครับสลับกับการถ่าย เอ็ม วี ในตอนท้ายนะครับผมอัดเพลงก็ทั้งหมดก็รวมสิบเพลงนะครับถ้ารวมแบบเพลงที่เอาไปใช้ในละคร ผู้กองยอดรักด้วยนะครับก็ ทั้งหมดสิบเพลงครับผมในละครผู้กองยอดรักประมาณสองเพลงนะครับแล้วก็อันนี้อีกแปดเพลงครับอัดอย่างพิถีพิถันครับแล้วก็ ใช้ ระยะเวลาในการอัดแต่ละเพลงค่อนข้างนานครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยกันที่ จัดจัดเสียงจัดอะไรต่อมีอะไรรูปแบบการร้องต่างๆครับพี่โบ๊ทจะเป็นคนควบคุมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องการถ่าย เอ็ม วี นะครับก็จะเป็นอะไรที่มหาหินมาก จะถ้าเป็นพูดเป็น เอ็ม วี ตัวตัวแรกนะครับก็คือให้ใครมารักหน่อยก็จะเป็น เอ็ม วี ที่ หินจริงๆครับถ่ายตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันนึงครับผมเป็นอะไรที่เหนื่อยสุดๆแต่พอได้เห็นงานออกมาชิ้นงานออกมาก็คือดีใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันคงจะได้ผ่านหูผ่านตากันไปบ้างแล้วนะครับกับ เอ็ม วี เพลงเร็วนะครับผมเพลงช้าก็กำลังจะตามมาครับผมอยากจะให้ดูกันอีกเช่นกันครับเพราะมันมีอะไรที่ ผมไม่เคยทำครับอยากให้ดูกัน จะได้เห็นอะไรในตัวผมกับ A Rock on Earth แน่นอนครับมันเป็นแนวเพลงที่ผมชื่นชอบแล้วก็จะได้เห็นความเป็นตัวตัวของตัวเองสูงเลยนะครับเพราะเพลงนี้มันจะต่างกับชุดนี้มันจะต่างกับอกหักไม่ว่าโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าอกหักไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ยังจับทางอยู่ว่าควรจะทำยังไงคงควรจะเดินทางไหนดีอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือจะคุยกับพี่พี่โบ๊ทไว้ก่อนแล้วนะครับว่า จะชอบอะไรยังไงตุ้ยจะได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาจะถามเราหมดซึ่งทั้งแนวเพลงการร้องแล้วก็ แม้กระทั่งปกอัลบั้มหรือ เอ็ม วี จะชอบจะไม่ชอบอะไรก็คือมาถามผมหมดเลยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันคือตัวตนของผมนะครับก็ เนี่ยครับมันคือ A Rock on Earth yeah และเตรียมพบกับไอ้ Rock on Earth นะครับกับตุ้ยนะครับผม AF สามได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับวางแผง แผงผักแน่นอนครับไม่ใช่ครับแผงเทปครับเจอกันได้ครับ สวัสดีครับชาว Ex Scene ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็มีกิจกรรมอีกแล้วนะครับมีงานอยู่ตลอดเลยนะครับตอนนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับเป็น เอ็ม วี อัลบั้มแรกนะครับเพลงแรกเป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้มนะครับผมก็ วันนี้ก็มาทำการถ่าย เอ็ม วี นะครับและที่สำคัญครับ เอ่อก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับก็จะมีเนื้อเรื่อง เอ่อกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะครับแบบว่ามีนางเอกมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับก็จะแบบว่า ปล่อยแมวเข้ามาในถิ่นของเราเลยครับเฮฮาสนุกสนานอยากดูเนื้อเรื่องเดี๋ยวไปดูใน เอ็ม วี แล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีเป็นในโซนแบบว่าเป็นเป็นในแนวแบบว่าเกินความจริงหน่อยอะไรเงี้ยครับจะหักมุมตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงา ไป ให้ไกล ไกล จากใจเธอ
ชื่อจินนี่นะคะ เป็นได้รองอันดับหนึ่งมิสไชนีสมาค่ะ แล้วก็เล่นละครเรื่องยอดกตัญญู
นี่คุ้นหน้ากันบ้างหรือเปล่าตอนนี้น้องเขาผมยาวขึ้นแล้วนะครับผมก็ได้มาร่วมงานกันครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
เจอกันครั้งแรกเลยก็ ดีใจครับได้นางเอกน่ารักน่ารักมาร่วมใน
ดีใจเช่นกันค่ะ
ใน เอ็มวี <laughs> เคยถ่าย เอ็ม วี มาก่อนหรือเปล่าครับ
ยังไม่เคยค่ะ เป็น เอ็ม วี
ครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้เล่นเพลงมันๆล็อกๆอ่ะ ซึ่งจินนี่ อยากแบบกระตุ้นให้มันดูแบบมี energy เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ต้องสู้ตาย
นี่ก็
ให้พี่ตุ้ยช่วยช่วยด้วย
เย่เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่าใน เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะครับ
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง
ครับผมสำหรับบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับก็มี รูปแบบการถ่ายที่แปลกใหม่มากกว่าเดิมครับจะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาครับจะมีแบบที่ไม่ธรรมดาด้วยก็คือการโหนสลิงนั่นเองนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ตุ้ยต้องชิมลางการโหนสลิงนะครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากแล้วก็ตีลังกาด้วยต่างหากตอนแรกเขาบอกว่าแค่ลอยเฉยตอนหลังเขาเอาตีลังกาเลยดีกว่าครับรอบเดียวไม่ได้ก็ต้องสามสองรอบผมเลยจัดไปสี่รอบครับเวียนหัวเลย และขอบอกว่าเจ็บหว่างขามากพี่หว่างขาผมบอกว่าเป็นอะไรที่เกือบจะไม่มีชีวิตรอดกลับกลับไปจากบ้านนะครับ เป็นอะไรที่แย่มาก แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับก็เดี๋ยวไปดูภาพกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับการตีลังกาบนสลิงครับโหนสลิงครั้งแรก
ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่ได้มีไว้หักคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักก็มีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่ได้มีไว้หักคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย
ถึงเราจะไปรักคนอื่นแล้ว แต่ตุ้ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะ